สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับคุณครูอ๊อฟในห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนในหัวข้อที่ 4.4 การเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ พัฒนาความรู้นะคะจากรูปนะคะ กรอบ 10 แล้วก็ 1 เราเขียนได้ว่า 11 คือ 10 กับ 1 หรือ 10 บวก 1 เปลี่ยนจากคำว่ากับเป็นคำว่าบวกนะคะ เขียนในรูปกระจายได้ 11 เท่ากับ 10 บวก 1 นะคะ ต่อไป แก้วน้ำทั้งหมด 12 ใบนะคะ 12 คือ 10 บวก 10 กับ 2 หรือ 10 บวก 2 เขียนในรูปการกระจายจะได้ 12 เท่ากับ 10 บวก 2 ต่อไป 13 นะคะ 13 คือ 10 กับ 3 10 ก็คือฝั่งนี้นะคะ 10 กับ 3 ฝั่งนี้ หรือ 10 บวก 3 เขียนในรูปการกระจายได้ 13 เท่ากับ 10 บวก 3 ต่อไป 14 คือ 10 กับ 4 10 ฝั่งนี้ 10 ฝั่งนี้ 4 เขียนในรูปการกระจายเท่ากับ 14 เท่ากับ 10 บวก 4 15 คือ 10 กับ 5 10 กับ 5 เขียนในรูปการกระจายจะได้ 15 เท่ากับ 10 บวก 5 นะคะ ต่อไป 16 คือ 10 กับ 6 เขียนในรูปกระจายได้ 16 เท่ากับ 10 บวก 6 17 คือ 10 กับ 7 10 กับ 7 เขียนในรูปการกระจายได้ 17 เท่ากับ 10 บวก 7 นะคะ 18 คือ 10 กับ 8 เขียนในรูปการกระจายได้ 18 เท่ากับ 10 บวก 8 19 คือ 10 กับ 9 เขียนในรูปการกระจายได้ 19 เท่ากับ 10 บวก 9 นะคะ ต่อไป 20 คือ 20 บวก 20 กับ 0 นะคะ เขียนในรูปการกระจายได้ 20 เท่ากับ 20 บวก 0 นะคะ ตรวจสอบความเข้าใจ เขียนจำนวนที่กำหนดให้ในรูปกระจายนะคะ 11 เขียนในรูปการกระจายนะคะ เท่ากับ 10 บวกอะไรลูก เท่ากับ 10 บวก 1 นะคะ ต่อไป 15 เท่ากับ 10 บวก 5 13 เท่ากับ 10 บวก 3 17 เท่ากับ 10 บวก 7 16 เท่ากับ 10 บวก 6 14 เท่ากับ 10 บวก 4 19 เท่ากับ 10 บวก 9 20 เท่ากับ 20 บวก 0 นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ 11 เท่ากับ 10 บวก 1 12 เท่ากับ 10 บวก 2 13 เท่ากับ 10 บวก 3 14 เท่ากับ 10 บวก 4 15 เท่ากับ 10 บวก 5 16 เท่ากับ 10 บวก 6 17 เท่ากับ 10 บวก 7 18 เท่ากับ 10 บวก 8 19 เท่ากับ 10 บวก 9 และ 20 เท่ากับ 20 บวก 0 นะคะ การเขียนจำนวนในรูปลักษณะนี้เรียกว่าการเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดที่ 4.4 กันนะคะ ข้อ 1 เขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ อันแรกกรอบ 10 แล้วก็ 3 นะคะ 13 คือ 10 กับ 3 เขียนในรูปการกระจายได้ 13 เท่ากับ 10 บวก 3 นะคะ ต่อไปข้อ 1.2 15 คือ 10 กับ 5 เขียนในรูปการกระจายได้ว่า 10 บวก 5 นะคะ ข้อ 1.3 18 คือ 10 กับ 8 เขียนในรูปการกระจายได้ว่า 18 เท่ากับ 10 บวก 8 นะคะ ข้อ 1.2 16 ขอโทษนะคะ ข้อ 2 เขียนจำนวนในรูปกระจายข้อ 2.1 16 เท่ากับ 10 บวกอะไรคะ 10 บวก 6 นะคะ 13 เท่ากับ 10 บวก 3 11 เท่ากับ 10 บวก 1 14 เท่ากับ 10 บวก 4 20 เท่ากับ 20 บวก 0 นะคะ ต่อไปข้อ 2.2 นะคะ 12 เท่ากับเท่าไหร่คะ 10 บวก 2 นะคะ และข้อที่เหลือนะคะ 1 2 3 4 ข้ออีก 4 ข้อให้นักเรียนทำต่อเองเลยนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนทำได้ทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ